สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สวนชวนชมคุณต๋อง Channel ด้วยนะครับผมเช้าวันนี้เจอกันนะครับวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับการมาร์กตำแหน่งรากชวนชมนั่นเองครับผม ชวนชมที่แสดงอยู่บนหน้าจอนะครับในคลิปนี้ก็คือ ไม้ลูกค้านะครับผม ไม้ทำรากตะขาบนะครับซึ่งผมก็จะทำการมาร์กตำแหน่งรากนะครับที่ควรจะไว้นะครับผม แล้วก็เมื่อถึงลูกค้านะครับลูกค้าค่อยคัดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าที่ผมมาร์กไว้ ไม่ชอบนะครับใจไม่ตรงกันก็เปลี่ยนตำแหน่งได้ครับผมตามความสะดวกเลยนะครับของ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของไม้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไม้ต้นแรกต้นนี้ครับผม มาร์กตำแหน่งรากได้8เส้นครับผม8จุดพอดีนะครับ จุดแรกที่เราควรจะไว้รากนะครับก็คือเราจะไว้รากนะครับพิจารณาจากตำแหน่งกิ่งนะครับกิ่งในที่นี้ก็คือกิ่งหลักซ้ายขวาหน้าหลังนะครับให้กิ่งชวนชมเปรียบเสมือนเข็มทิศครับผม เหนือใต้ออกตกนะครับฉะนั้นมี4ทิศทางนะครับก็คือกิ่งหน้ากิ่งหลังกิ่งซ้ายกิ่งขวานะครับผม โอเคนะครับ เนี่ยฮะสังเกตดูที่จุดนะครับ ราก จะมี ใกล้เคียงบริเวณจุดที่ผมมาร์ก3เส้นนะครับเราจะเอาไว้เส้นไหนก็ได้โอเคนะครับให้ดูช่องไฟนะครับช่องไฟในที่นี้ก็คือตำแหน่งรากนะครับระยะห่างระหว่างราก ให้มันพอดีกันนะครับโอเคนะครับ ห้ามไว้ชิดกันแล้วก็ห่างกันนะครับแบบนี้ระยะห่างไม่เท่ากันไม่สวยงามนะครับผม ให้ไว้ระยะห่างให้มันเท่ากันนะครับผม ถ้าไม่เท่าก็ให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดโอเคนะครับ เห็นไหมครับยกตัวอย่างเช่นต้นนี้ครับ ผมจะเอาพู่กันชี้นะครับตำแหน่งรากเห็นไหมครับ มันจะขนานไปที่ กิ่งหลักเห็นไหมครับ ถ้าเทียบขีดเป็นเส้นตรงนะครับเห็นไหมครับ ดูระดับ ที่ไม้พู่กันนะครับเป็นเส้นตรงนะครับมันจะตรงตำแหน่งกิ่งหลักนะครับเห็นไหมครับ ถ้ามีการผิดเพี้ยนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะอาศัยดูที่ว่าช่องไฟนะครับให้มันเท่ากันนะครับผมโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้นะครับคัดรากได้สวยมากนะครับ8เส้นนะครับผมไม้รายการที่5นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับเห็นสีปากกาที่ผม mark ไว้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม mark ให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอถึงไม้ถึงมือท่านผู้ชมนะครับก็คือไม้ถึงมือลูกค้านะครับค่อยไปคัดอีกทีนึงนะครับเอาตามความเหมาะสมความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับที่เป็นเจ้าของไม้นะครับ ผมไม่สามารถคัดให้ได้นะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับผม ปล่อยออกไปนะครับก็เป็นเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วนะครับโอเคนะครับ เนี่ยฮะ ค่อนข้างที่จะเป๊ะมากครับรากต้นนี้นะครับผมรายการที่5เนี่ยฮะ3เส้นนี้นะครับเราจะไว้เส้นไหนก็ได้นะครับตามความเหมาะสมนะครับผมดูที่ระยะห่างนะครับเป็นหลักนะครับให้มันเท่ากันนะครับผมโอเคนะครับ ข้อดีของการมาร์กตำแหน่งรากนะครับก่อนที่เราจะตัดหรือว่าคัดรากนะครับ มันจะทำให้ข้อผิดพลาดนะครับมันน้อยลงโอเคนะครับอะไรที่เราทำรอบคอบนะครับมันจะทำให้เราทำงานผิดพลาดน้อยลงนะครับโอเคนะครับแต่ถ้าเราทำเลยนะครับโดยที่ไม่มาร์กนะครับถ้าตัดรากผิดเส้นนะครับเราต้องลงปลูกนะครับเรียกรากใหม่นะครับเป็นระยะเวลา 2-3 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งทำให้ล่าช้าขึ้นไปอีกครับผม ฉะนั้นผมก็ทำล่วงหน้าไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับเผื่อลูกค้าจะเอาไปคัดรากนะครับจะได้ไม่สับสนวุ่นวายนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่เคยคัดรากนะครับก็ทำแบบนี้ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เนี่ยฮะ ทำไว้ให้แล้วทุกต้นนะครับมาร์กตำแหน่งรากนะ รอยที่มาร์กจุดนะครับที่เกิดจาก ปากกาเมจิกนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผมไม้ผัดผิวมันก็ ลอกคราบออกนะครับไม้ ปากการอยปากกาพวกนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ส่งผลกับต้นไม้ครับผม ต้นนี้ก็จะใหญ่หน่อยครับต้นที่8นะครับผมไว้รากห่างกันก็ไม่สวยนะครับฉะนั้นผมก็ คัดรากให้เผื่อไว้เลยนะครับทีๆเลยนะครับ ทีในที่นี้ก็คือเว้นนะครับเว้นระยะห่างให้มันเท่ากันแล้วนะครับผม ถ้าเจ้าของไม้รับไปแล้วนะครับคัดตามที่ผมมาร์กตำแหน่งจุดไว้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเกิดความสมดุลและสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม สำหรับการปลูกรากตะขาบนะครับผมก็ทำคลิปวิดีโอนะครับค่อนข้างที่จะละเอียดไว้ในช่อง YouTube ครับผม สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เดี๋ยวผมปักไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมทุกคลิปเลยโอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมนะครับฝากให้กำลังใจสวนชวนชมคุณต๋องChannel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ